Around the Dale โอ้โอสำหรับน้องๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มติดตามสีแดงๆตรงนี้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาน้องเดลลงคลิปใหม่ได้นะคะ อย่าลืมกดกันนะ โอ้โอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามีของมารีวิวอีกแล้ว เห็นเพราะประกอบฉากแบบนี้นะคะ แน่นอนต้องเป็นของที่ใส่ในน้ำอ่าและนั่นได้แก่
แม่จริง
อ้าวแว่นตาดำน้ำรูป McQueen ไม่มีกล่องให้ดูเพราะว่าน้องเดลอ่ะแกะไปแล้ว <laughs> น้องเดลชอบ McQueen มากนะคะ แม่ฝนกับป้าได้ก็นี่มีแว่นตาดำน้ำ McQueen ให้เดลๆด้วย ตัวแว่นนี้นะคะก็จะเป็นยางที่ค่อนข้างนุ่ม ตัวสายรัดเนี่ยก็จะนุ่มๆแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วเขาก็จะสามารถปรับระดับข้างๆนี้ได้ด้วยอ่าแล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายกิ๊บเก๋เป็นรูป McQueen แบบนี้ เหมาะสำหรับให้เด็กๆเนี่ยใส่แต่เขาก็จะมองเห็นใต้น้ำด้วยนะอ่าเดี๋ยวให้น้องเดลใส่โชว์ดีกว่า เดลเดลจ๋ามามาอ่าไหนลุกขึ้นมายืนโชว์หน่อยเร็ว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 
เอ้ยตะ
คลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ไปดูน้องเดลเนี่ยใส่แว่นตาอยู่ใต้น้ำกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นายแบบของเราอินดี้นะคะ แล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมใส่ให้ถ่ายนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแม่ฝนนะคะ ก็จะขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราจะมารีวิวอะไรก็ติดตามกันไว้นะคะ ไปดูน้องเดลใต้น้ำกันนะ บ๊ายบาย